หัวยหัวยนองถอดปุ่บพี่น้องมาเนี้ได้สิข่วสขวดเซตขวดหน่อยเก,ออกล็ดต้มเจ้าพีาา่เขาเด็เใบแนวเข้ว่าใกล้ใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนีแต่เสียวบีใส่แล้วบานนี่บีขวยขวยมีหัวใส่ลายใส่ลายเสียบลาย หลบสับเดือน้อมก็คดลงนี่เลยปักล้วงาหน well ่อยกะต้มหน่อยก็ต้มก็ยังแล้วอยู่นะเปสิแกวปะ สิบเจ้ากนันเนี่ยเนี่ยเนี่ยขัดน่หน้ามาไอ้คอร์อออกลูกนี้แล้วบ่เด็ออกเป็นวัดหรือเปล่า้างในมีตับมีขน,นามีเนื้อดชีส คนเลยบ้านโคโลเคลเข้ากันเลยบ้านบ่เป็นจะได้พี่น้องสีเป็นจะแสบบ่น้ำลายแตกแลเลยย่างมือเสาร์านาเนาะวันเนาะงานที่เสาร์องวันนี้วัดสุขฮันซาพี่น้องเอ้ยมืองอเขา่าไปรับดิน bằng vâng xì này ông Tông, vâng, sếp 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 bà này. sếp sếp vâng, vâng. sếp vâng, vâng. sếp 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 sát sếp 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 sếp